คลิปนี้ถ่ายโดยชาวกัมพูชานะครับ ขณะที่เขากำลังขับรถอยู่ใจกลางสีหนุวิลล์ก็มีชายชาวเกาหลีใต้วิ่งมาขอความช่วยเหลือด้วยความร้อนรนและหวาดระแวง เพื่อต้องการไปที่สถานทูตเกาหลีใต้
Police, Korean embassy.
Police, police,
Same team, same team.
Police, police, police.
Same team. I want Korea. Same team.
โดยผู้ถ่ายคลิปก็ได้ชี้ไปที่ตำรวจนะครับ แต่ชายชาวเกาหลีกลับบอกว่า same team same team ซึ่งหมายความว่าเขาเป็นพวกเดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับ เราไม่รู้ว่าเขาหนีอะไรมา
I'm from Korea.
เพราะว่าท่าทางของเขามีอาการร้อนรนและหวาดกลัวเป็นอย่างมากนะครับ พร้อมทั้งยกมือไหว้อยู่ตลอดเวลาเป็นการอ้อนวอน
Forget me.
โดยชายชาวเกาหลีก็ยืนยันนะครับว่าเขาจะไม่ไปหาตำรวจ แต่ต้องการไปที่ Embassy Korean หรือว่า Korean Embassy สถานทูตเกาหลีอย่างเดียว
Yes, I Korean embassy, Korean embassy. I want Korean embassy, please.
Okay, okay, okay. Okay, okay, okay. Wait, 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 wait. I call the police. Come.
โดยผู้ที่ถ่ายคลิปก็ได้บอกให้เขาใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเรียกตำรวจมาให้ คลิปนี้ไม่ได้ระบุว่าถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ แต่ว่ามีการแชร์กันมากใน TikTok ของชาวกัมพูชา สุดท้ายแล้วเราก็ไม่รู้ว่าชายชาวเกาหลีท่านนี้ได้รับการช่วยเหลือหรือไม่